ไม้เศรษฐกิจ10 ปีที่พี่ขิมเลือก
มา
ขี้เหล็ก ไผ่
โอ้โหอันแรกก็โดนเลย ไผ่เพราะว่า แม้ขี้เหล็กจะใช้งานได้ทุกส่วนก็จริงไม้ก็สวยเป็นสมุนไพรก็ได้ดอกก็กินได้แต่ว่าไผ่ใช้ได้ครบทุกส่วนมากกว่าแล้วก็ขายได้ดีกว่าด้วย
ไผ่จำปาทอง
ไผ่ เพราะว่าจำปาทองมันปลูกได้แค่ในดินแฉะๆถ้าดินแห้งๆไม่ได้เลยแต่ไผ่อยู่รอดทุกสถานการณ์ค่ะ
ไผ่มะฮอกกานี
มาฮอกกานีแล้วกัน มาฮอกกานีสีไม้สวย มาฮอกกานีแล้วกันชอบส่วนตัว
มะฮอกกานีสะเดาเทียม
มาฮอกกานีค่ะสะเดาเทียมต้องปลูกแค่บางพื้นที่เท่านั้นค่ะ
มะฮอกกานีกฐินเทพา
<gasps> แรงมาก กฐินเทพาค่ะ
กฐินเทพากับยูคา
กฐินเทพาค่ะจริงๆทั้งสองตัวเนี้ยเปรียบเทียบกันบ่อยมากแต่ว่ากฐินเทพาปลูกแล้วดินดีเนื้อไม้สวยยูคาปลูกแล้ว ค่อนข้างดินเสียค่ะ
กฐินเทพากฐินณรงค์
กฐินเทพาค่ะ
กฐินเทพาจามจุรี
กฐินเทพาค่ะจริงๆจามจุรีก็ชอบมากๆแต่ว่ามันปลูกต้องปลูกระยะห่างที่ไกลมากๆเพราะว่ามันแผ่กิ่งก้านใบกว้างมากกฐินเทพาค่ะ
กฐินเทพาแคนา
กฐินเทพาค่ะแค่นาก็ดีค่ะเป็นไม้ล้อมได้แต่กฐินเทพาค่ะ
กฐินเทพาอินทนิล
อินทนิลดอกก็สวยกฐินเทพาค่ะ
กฐินเทพานนทรีป่า
กฐินเทพาค่ะจริงๆนนทรีก็ดีมากๆแต่ก็กฐินเทพาค่ะล็อกมงค่ะ
กฐินเทพาจิกน้ำ
กฐินเทพาค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ กฐินเทพากับยมหอม
โหกฐินเทพาค่ะจริงๆยมหอมไม้ก็สวยมากๆหอมสมชื่อด้วยโตไวด้วยแต่ยมหอมก็โตไม่ได้ทุกที่เหมือนกันไม่ทนแล้งแต่กฐินเทพาทั้งทนแล้งก็ได้ใบบำรุงดินได้ด้วยเป็นไม้ตระกูลถั่วเนื้อไม้สวยมากๆอีเกียใช้ไม้กฐินเทพาในการเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยแล้วก็เป็นไม้ส่งออกก็ได้ไม้โตเร็ว5ปีถึง10ปีก็ได้ตัดใช้งานแล้วเป็นไม้ที่โตไวแต่เนื้อไม้ยังแข็งแรงอยู่ฉะนั้นกฐินเทพาล็อกมงค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะเลือกไม้ชนิดไหนที่ไม่เกิน10ปีถ้าหากทุกคนต้องเลือกคอมเมนต์กันมานะคะทุกคน
เย้